แก้ป่ะถูกแก้ป่ะ เขาทำอะไรอ่ะวิ่งเหรอ
ใช่พูด มันกล้องกูซูมได้ดีจังเลยวะ
สูงเยอะดีนะเออ
ได้ยินนะเลยฮะก็ส้นตีนนี่เหี้ย แต่แม่งร้อนจริง
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงดูสนามดิสัส แกรถปั่นแบบ
ใครวิ่งอยู่ข้างนอกวะนะ
เขาบอกว่าอะไรวะ
ร้อนมากครับ ไอ้ยี่คนปั่นเลยสัส
เจออะไรอ่ะ
แล้วก็ตายในพันครับ
เดี๋ยวเจ๊แก๊ปเหลือคนเดียว เห็นละ
ว่าแล้วกูกะแล้ว